เด็กรู้จักในหลวงในรูปไหม อันนี้รัชกาลที่เท่าไหร่คะ รัชกาลที่9โอเคถ้าเกิดมีคนบอกเราว่านี่คือร9ใครรู้บ้างว่ารอย่อมาจากอะไร รัชกาลนะไม่ใช่ราชการนะเอาใหม่รัชกาล เขียนยังไงรัชกาล
รอเรือ
ช้างกอาล อันนี้นะรัชกาลนะลูกรัชกาลที่9โอเครัชกาลที่9เป็นพ่อของรัชกาลที่เท่าไหร่ คนไหนรัชกาลที่10นะ โอเคโอเคเอาอันนี้นะรัชกาลที่10นะคะลูกโอเครัชกาลที่10พร้อม หนูเกิดในสมัยรัชกาลที่10เนาะแต่ครูเกิดในรัชสมัย รัชกาลที่9นะคะโอเคเดี๋ยววันนี้ครูจะมาเล่าเกี่ยวกับรัชกาลที่9นะลูกตั้งใจฟังก่อนวางอ้าว พระราชาภาษาอังกฤษว่าอะไร King ค่ะเก่งมากปรบมือให้เพื่อนค่ะ โอ้ King เอามือลง King คือพระราชาใช่ไหมพระราชาต้องอยู่ที่ไหน ในวังเธอว่าในวังสบายไหม
สบาย
แล้วก็ในวังมีอาหารดีๆกินไหม แล้วมันจะลำบากไหม ไม่น่าลำบากใช่ไหม ถ้าพระราชาท่านอยู่ในวังน่าจะสบายแต่ ท่านกลับออกมาช่วยเหลือประชาชน ท่านมาลำบากท่านมา นั่งรถไกลๆอ่ะฟังก่อนลูกนั่งรถไกลๆไปป่าไปเขาเนาะเดี๋ยวครูจะเปิดวิดีโอให้ดูนะคะอ่ะเพื่อไปช่วย ชาวบ้านที่เขาอยู่ไกลๆเข้าใจไหมลูกอ้าว ที่เดือดร้อนถูกต้องพร้อมแป๊บหนึ่งเธอรู้จักชาวเขาไหม เมื่อก่อนคนที่อยู่บนดอยบนเขาเนี้ยเขาปลูกแอปเปิลปลูกอะไรไม่เป็นเขาก็เลยปลูกแต่ฝิ่นเธอพูดที่ฝิ่น เคยได้ยินไหม ไม่เคยฝิ่นอ่ะพูดที่ฝิ่นยาเสพติด ฟังก่อน ฟังก่อนเราอย่าเพิ่งจับอะไร ยาเสพติดเป็นสิ่งดีไหม เธอรู้จักยาเสพติดใช่ไหมยาเสพติดก็คือยาบ้ายาอะไรเงี้ยเนาะฝิ่นก็เป็นตัวที่เอามาทำยาบ้าอะไรพวกเนี้ยนะ ชาวเขาเขาไม่รู้เขาก็ปลูกแล้วก็เอามาขายเพราะว่าได้เงินดีเพราะมันเป็นยาเสพติดมันเป็นสิ่งไม่ดีถูกไหมหรือบางทีคนร้ายเขาก็หลอกเงี้ยให้ชาวเขาช่วยปลูกแล้วก็เอามาขายจะได้เงิน ทีนี้ในหลวงทำไงอ่ะ ช่วยก็คือต้องให้เขาปลูกอย่างอื่นเป็นถูกไหมก็เลยเอาเมล็ดพันธุ์แอปเปิล แอปเปิลแพงไหมลูก แพงนะแพงแอปเปิลแพงแล้วก็ปลูกยากด้วยสตรอเบอรี่แพงไหมสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยเอาไปให้ชาวเขาปลูกแทนปลูกฝิ่นพอชาวเขาเขาไม่ต้องปลูกฝิ่นแล้วเขาก็ปลูกอะไรแทน แอปเปิลสตรอเบอรี่อะไรพวกผลไม้เมืองหนาวเนี่ยเนาะแล้วก็ไปขายได้ใช่ไหมคะ บางทีเขาไม่รู้จะไปขายใครในหลวงก็ไปไงรับเลย รับซื้อรับซื้อใช่ไหม buying selling ที่เราเรียนกันใช่ไหมซื้อกับขาย พอเขาได้เงินเขาก็ไม่ปลูกอะไรอีกต่อไป ไม่ปลูกอะไรอีกต่อไปไม่ปลูกยาเสพติดไม่ปลูกฝิ่นอีกต่อไปเข้าใจไหมลูกยาเสพติดก็เลยหายไปมีอีกรู้จักฝนหลวงไหม ไม่รู้จักฝนเทียมรู้จักไหม ไม่รู้จักฝนหลวงฝนเทียมคือ ฝนที่ไม่ได้ตกเองอะใช้สารเคมีนะลูกนะแต่เป็นสารเคมีที่ดีโอเคไหม อ้าวมองครู สมมุติ ฝนจะตกเนี่ย ก้อนเมฆอะมันจะมีลบอยู่สมมุติมี สารเคมีชื่อลบอะสารเคมีลบอยู่โอเคไหมแล้วก็ในหลวงเนี่ยท่านก็จะ ให้ทหารเอาเครื่องบินไป แล้วเอาสารเคมีที่เป็นเครื่องหมายอะไร บวกเอาขึ้นไป เอาไปปล่อยลงเมฆโอเคลูกปล่อยลงเมฆเข้าใจไหม พอมันผสมกัน มันจะกลายเป็นอะไรแทน ฉลาดมากเอาใหม่สารเคมีในเมฆใช่ไหมมันเป็นลบอยู่ในหลวงไปซื้อ อะไรสารเคมีอื่นที่เป็นบวกแล้วเอาไปผสมกับลบจะได้ออกมาเป็นฝนเนี่ยแหละเรียกว่าฝนเทียมโอเคไหม ในหลวงท่านเก่งก็เลยทำอย่างเงี้ยแหละ ทำให้ ถ้าเวลาฝนไม่ตกในหลวงก็ทำไง เอาสารเคมีบวกเนี่ย ขึ้น เรือเครื่องบินนะท่านออกตังเองนะแล้วก็ เอาขึ้นไปบินขึ้นไปแล้วก็เป็นไงปล่อยใส่ก้อนเมฆปุ๊บปุ๊บแล้วมันก็จะตกลงมาเป็นฝนมหัศจรรย์ไหม ท่านคิดได้ไหมแล้วท่านคิดได้ท่านก็ไม่หวงนะก็บอกคนอื่นใช่ไหม เชื่อไหมพอต่อไป ฝนไม่ตกฟังก่อนลูกพอฝนไม่ค่อยตกละเวลาชาวบ้านเดือดร้อนท่านก็เป็นไง คอย ปล่อยอันเนี้ยเนาะสารเคมีบวกใช่ไหมไปบนท้องฟ้าแล้วก็ออกมาเป็นฝนเข้าใจไหมลูกนี่คือฝนหลวงพูดสิ ก็คือฝนจากในหลวงเนี่ยแหละเข้าใจยังเรียกย่อๆพูดใหม่ฝนหลวง ต่อไปเธอไปอธิบายให้คนอื่นฟังได้นะฝนหลวงคืออะไรฝนที่ทำมาจากสารเคมีที่เป็นไงดีนะสารเคมีดีนะจากในหลวงใช่ไหมเอามาผสมกับสารเคมีใน เมฆอะไรเงี้ยแล้วตกลงมาเป็นฝนเอาละอันต่อไปอันสุดท้ายเอา กังหันชัยพัฒนาเคยได้ยินไหม ไม่เคยเอาพูดใหม่กังหันชัยพัฒนา
ใจพัฒนา
รู้จักกังหันไหม มันปั่นได้นะบางทีก็ปั่นลม คราวนี้ท่านสร้างอันใหญ่ๆเลยอันใหญ่ๆอ๋อใจเย็นอ๋อกระแสไฟฟ้าเอาก็ใช่แต่เดี๋ยวใจเย็นไอ้ล้างตรงก่อนปรบมือหนึ่งครั้ง รู้จักน้ำเสียไหม รู้จักน้ำเสียคือน้ำที่เป็นไงสีอะไร สีดำแล้วก็บางทีมันก็เป็น ใช่บางทีมันก็สีเขียวแล้วก็มันมีอะไร กลิ่นเหม็นนั่นแหละเรียกว่าน้ำอะไร เสียพูดที่น้ำเสีย โรงเรียนเรามีไหมน้ำเสีย มีดำๆมาเห็นอยู่นะเอามีไหม มีทีเนี้ยในกรุงเทพมีเยอะมากหรือในเมืองต่างจังหวัดทุกที่ก็มีเยอะเลยเนาะ
น้ำจะเป็นขยะคือมันมีแต่เป็นแบบ ถ้าฝนตกลงมานานๆเดี๋ยวมันก็เป็นแบบเหม็นๆอ่ะ
เออใช่มันจะเป็นเหม็นๆใช่แล้วอ้าวฟังก่อนในหลวงทำไงไหมใจเย็น เวลาหมดละหลังตรงก่อนในหลวงทำกังหันใหญ่ๆแล้วเอามาตีน้ำเสียจนมันเป็นไงจากดำๆเริ่มเป็นไงใสขึ้นใสขึ้นจนมันใสเลยใช่ไหมแล้วมันก็แล้วใบกังหันนะมันก็ไปเอาสารเอาสิ่งสกปรกออกอะไรเงี้ยเข้าใจไหมลูกมันเป็นหลักการทำงานท่านอุตส่าห์ทำนะแล้วท่านก็เอาเงินไปสร้างเนี่ยแล้วก็เอาไปให้ผู้คนเอาไปให้ประชาชนเข้าใจไหมลูก เพราะฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ยหนูรู้ละอะไรวันเนี้ย ในหลวงสอนชาวเขาปลูกแอปเปิลสตรอเบอรี่แทนการปลูก ฝิ่นสองในหลวงทำเรื่องของฝนอะไร ฝนเทียมหรือฝนหลวงใช่ไหมฝนจากในหลวงใช่ไหมเวลาช่วยเวลาฝนไม่ตกตามฤดูกาลในหลวงก็ปล่อยสารเคมีบวกมาผสมออกมาเป็นฝนสุดท้ายในหลวงทำอะไรอีกนะ
ปั่นน้ำ
ก่อนน้ำกังหันชัยพัฒนานะคะเอาหนูต้องเรียนอีกเยอะเอาปรบมือพร้อมกัน ปรบมือหนึ่งครั้ง เอานะเดี๋ยววันหลังครูมาเล่าให้ฟังอีกโอเค เอาอ่านพร้อมกัน His Majesty อันนี้อะไร King อันนี้จริงก็เป็นภูมิพลใช่ไหมอันนี้ภูมิพลแทนนะคะโอเค The Great คือมหาราชเวลาไม่พอแล้วเดี๋ยวครูมาต่อบ๊ายบาย เย้ห้องนี้น่ารักและเก่งมาก